ไว้เป็นหลักฐาน เขาเจ้าสิมาวัดที่ เพิ่นสิวัดที่ เฮาก็เป็นที่ข้างเคียงดอกว่า แต่ก็สิเบิ่ง ที่เขาเจ้า ถ่ายไป ไปเบิ่งหนังคายอ้อละไป เอฟ ซี ไปบ่ทันได้ไปก็ไปเด้อ ไปดูหรือยังหนังคายอ้อ นี่จ้ะ มันจะวัดที่ อันนี้ก็ ลัก อันนี้ตรงนี้ว่าซั่น ไปดูคายอ้อนะ ไปดูคายอ้อ บ้านนอกบ้านนาเฮามันก็อยู่ได้ส่ำนี้ล่ะเนาะพี่น้อง โอ้ พระเจ้าสิมาวัดที่ก็มาเป็นอัน ที่ข้างเคียง ถ่ายไว้ เบิ่งบักม่วงดูหั่นมีแต่หน่วยใหญ่ๆ อึกปึกอักปัก พี่น้อง เอฟ ซี คนใดอยากกินก็บอกเด้อ อืม คือนานมาแต่ละ บ้านข่อยเป็นบ้านโบราณเด้พี่น้องสมัยแต่กี้ ทรัพย์ในดินสินในน้ำ ตอนนี้คุณบ่ได้แล้ว เฮ็ดบ่ได้แล้ว ซัพพอร์ตอ้ายแน่ บ้านแอนซะแนว โอ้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  บ้านข่อยก็หันห่างห่างพี่น้องเอ้ย พี่น้อง เอฟ ซี สงสารนี่เด้อ บ้านก็ห่าง โอ้ย ผู้ใดล่ะว่าเฮ็ดหยังมา มามามาพี่น้อง เฮียนข่อยห่างห่างเบิ่งเนี่ยนี่ล่ะหม้องข่อยอยู่ข่อยเซา บ้านน้อยวาสนาน้อยก็เพียงแต่แอน แอนเอ้ยแอน แอนเอ้ยแอน เพิ่นวัดกันพี่น้อง
ไปแปดสิบ
ไปดึง ดึงคุณลงมา
เว้ย มีแปดสิบเส้น
มันก็สิเข้าไปหลายแท้
ไปดึงกับมือมาด้วย
มันเสียบไปซื้อ
มันมันหัวมันมันมัน
เออแนวหัวก็ได้ รักแนวโซเวเขาบอกอยู่ เอาต้องเอาเอา
ยายกุลบอกว่าอั่นเสาปูนหั่นละว่าซั่นว่าจากเสาปูนว่าซั่นอ้อ
นั่นเด้เห็นแล้วก็ได้ยากอันนั้นก็เสาปูนนั่นละ
อือ
มันเห็นด้วย
รักนั่นมันเห็นแล้วก็ได้ยาก อันนี้เขาก็ถมทีเขามามันเองเอาหินเขามามันก็เลย อยู่บ้างไหนยังว่าหาอยู่นี่
หาหาให้มันเห็นก่อน
มันบ่ได้อยู่อัน ในปานใดดิ บ่ได้อยู่ หาของเพิ่นดึงงานนู่น
เดี๋ยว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 มันจะใส่ปีนลงไป
บ้าเห็นบ้ากัน
ดึงออกไปฮอดข้างนอกคุณบ่ได้หวะ พุ่นนะ เออให้มันดึงไปฮอดพุ่น เออ ตัวไม่น้อยเอาออกทำไมหานาอันนั้นเจ้า
เสียมันอยู่เสีย
ฮะ
พี่อยู่พี่
รักน่ะ
ครับ
เห็นแล้วหวะ
หมอมันระยะมันตกแค่นี้แค่นี้พี่เสียแต่พี่พี่
สิ
มันได้ขึ้นไปทั้งนั้น
เออ
สิ
เอามาเสียบไว้นี่
นี่ละอันตัวมันก็อยู่นี่เนาะนี่ได้เนี่ยนี่ได้หลักมัน
เออนั่นแหละมัน
เออ
น่ะนี่นี่
ก้นลงนี่
เออ
เอามาก้นเบิ่ง
เบิ่งเอาเสียมมาดู นะพ่อเอาเสียมมาดู
เอาต้องเอาขึ้นไป
มันสิเจิดไปจังซั่นนะ ข้อยก็ว่ามันเป็นกล่องหินอยู่หั่นอันนี้กล่องหินไหมเนาะผลมันอยู่มุมนี่ล่ะมุมโพ้นๆนี่ล่ะโลด อยู่ใส่ละพอ
นี่นะ ปีนเงาไม่นี่นะ
นี่ละนี่ตัวนี่ละอันเนี้ย
อะไรนี่ละ เพราะว่าจะ เลือกในเด้อผมยกดินเก่าก็ดินใหม่
ดินเก่า
บักโจ๊กก็ใช่ละบักโจ๊ก
มาจกมาในเหลียงเลย
ที่สุดมาเลยนะ
เจ็บ
ตัดเนี่ย
ทางเอาเอามาขุดมาขุดป้าให้เจ็บแขนอยู่
ว่าแม่นทีมไม่เป็นทีมบักแจ๊ะมันบักดิน
ไปไปขุดให้เพิ่น เดี๋ยวไหนมาขุด
ตัวน้อยออกกำลังกายแล้วผู้เบา
นี่บอกสิอยู่
ครับมันคนละงมเงาไม่นั่นแหละนั่นหัวนั่นละ
เอ้ยแถวๆเงา
นี่วะ
นี่นี่มันดูนี่มันดูตรงนี้ตรงนี้
เอาเอาคนลงคนไป
นี่ละใส่น้ำไหลมันลงไปน้ำนี่ละ
ไล่ลงไปขุดไป
เห็นบ่ อาขุดดู เลขสามสี่ห้าหก
ทำไม
อยู่เลือกไปเด้อ
เอาดินถมอาจจะอยู่เลิกเลย
เลือกเหยียบ
ดินดินถม
มึงดินเก่าไหม
คน แห้งๆคนเลิกๆมันบ่แม่นมาเฮ็ดจอกๆจังซั่น
เอา
พุ่นพุ่นคนไปพุ่น
ดู อืม
บ่มีบักจกว่ะ
เดี๋ยว
ถ้าเสียวมาอยู่
คนใดสมจิต
นี่แหละ
เอาปีนั้นสามเก้าสี่ศูนย์กับเพื่อนเพื่อนฝังเองแม่นบ่
ฮะ
จำไม่ได้ที่ว่าฝังเองเนี่ย
บ่เหลบ่ได้ฟังเองเด้อ ฟังเฮ็ดหยังฮะ
ออกโฉนดนี่ ปีสามเก้าเขามาเดินออกโฉนดรอบบ้านมันรอบบ้าน
อืมอืมอืม
ติ มันจื้อบ่ได้เองล่ะ
เป็นเจ้าของเงินสามคนเนาะมึงทำมันกัน สมจิต
เงาไหมพี่แม่เออเลาะเงานี่ล่ะ
คุณ ประยุ่น
เออประยุนแต่ยายุนนั่งพุ่นมันก็บ่จำบ่ได้แล้ว
ว้าแปลงอย่างสมจิตที่ได้นี่คน
แหน่แปลงนี้ของข่อยอยู่แล้วเนี่ยใบก็อยู่นำข่อย
เพิ่นผมจักว่าจักเที่ยแล้วเนาะ
น้ำมันนี่หาหมด
นี่
แต่ว่าตอนออกโฉนดทั้งสามคนต้องมาเบิ่งน้ำกันนั่นละ
คือเนี่ยหา ทุกทุกกวาง
เออ ออกโฉนดก็มียายยุนยายกุลละเพราะว่าตอนนี้เป็นของยายกุลได้ตะกี้
หืม
อืม แต่ว่าผมคิดแต่ว่าเบิ่งน้ำกันว่าลุ่มนี่
เออ
โอ้ยก็สิมาเบิ่งอยู่ล่ะแต่ว่ามันก็ลืมซะแล้ว
มาเบิ่งก็สิลืมติ
เอาอีใส่อีท่าน่ะบักจกมาได้เป็นหยังมันสิเห็นง่ายบ่น่ะ
เจ้าอยู่
ใส่ใส่งานได้หนึ่งเข่าตัว
เออ เอามาอ้อมมันพี่อ้อมพี่
ปีได้ก็ปีสามเก้า
สามเก้า
อ้อมมาพี่ข้างเล่าพี่ฟังพี่
สามเก้ากับสี่ศูนย์
เดี๋ยวนี้มันนั่นก็หกสิบแปดแล้วเนาะ
เห็นบ่งัดอันนี้ออกก่อนสิบ่อยู่รออัน
สี่ศูนย์ยี่แปดปี
มันสิ
นี้บ่
ยี่สิบแปดปีแล้วเนาะ บักร้อยมาเฮ็ดมาเห็นหรอก
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจกก่อน มาตึ้งนะ
เขาเดินเนี่ยประมาณนั้นพฤศจิกา ธันวา
ที่เลิกกัน
ปีสามเก้า ตลาดถนนปีสี่ศูนย์
แม่นบ่นี่
เห็นเด้
บ่แม่น
ไม่
อิหยัง
ปูนแตก
ปูหยัง
ปูนบ่
ปูหยังอีกดังกึกไปดีใจแท้
เกิดกระเบื้องมั้ง
เจ็ดกับเรื่องนี้
เศษปูนเนี่ยนะ
แต่มุมนี่เนี่ยส่วนมากมันอยู่กับมุม ไม่ว่าจะบ้านให้บ้านผมเพื่อน
อันนี้ตั้งว่ายี่สิบกว่าปีแล้ว
เออ ส่วนมากมุมจะเป็นท่อแตกกระเบื้องแตก
ผมมาไว้สิ นั่นเหรอ
สวัสดีทุกคนจ้า ไปเบิ่งสาวหน่อยโอ้ไปเบิ่งอัน หนังคายอ่อนล่ะไป
มันไม่ตัว ฟังไม่ตัว
ต้นฮอดพื้นเป้าแล้วก็
ไม่ไปถามว่าไปดูหนังคายอ้อหรือยัง
ผม หัวก็อยู่นี่ผมกัน ไปได้มั้ง ว่าไหนได้ไทยไปไทยดอก
บ่บ่บ่ได้ไถเพราะว่าเอาหินเขามากองไว้นี่ซื่อขนเขาหุ่นบ่ได้บ่ได้ไถ บ่ได้มัดไถดอก
ขุดหาสมบัติ เสียงดีเลยเห็นบ่น้อ
บ่แมนบ่แมนเอายับออกมาพี่จักหน่อยดูหำคิดว่ามันสิอยู่ข้างนอกอยู่
บ่ไปได้น้องไปแล้ว
อืมบ่อยู่ในสนั่นมันสิอยู่วางนี่ล่ะวางข้าง
เดี๋ยวเบอร์นะเบอร์ยัง ถามหน่อยเบอร์อะไรบอกมาแน่
อืม
เพราะว่ามันที่สองหลักได้ยัง
มาจกกันเนี่ย
ดูกันเลย
บ่ทันได้เครื่อง
เศษมีแต่เศษกระเบื้องเว้ย
ท่านได้เครื่องสิ
บ่ทันได้เครื่อง บ่ได้เกี่ยว
ขุดทางนี้ลงไปทางพุ่นซะดอก เบิ่งดู มันลึกคือหยังนี้เขามาถิ่มเทหินน่ะ
เกิดยังเป็นเกิดยังแล้วโดน
พี่ไทยสวัสดีจ้ามาหาสมบัติกัน
เมื่อยเลยทุกคนกันเลย
อ๋อก็ผมตก
บ่จกบ่เป็นเก้านั่นเลยเนาะ
ขุดหาสมบัติพี่ไทยมาเด้อ พาไป ถ่ายคลิปเสียงแจวแหววเมื่อคืนนี่มีกลุ่มปิดเขา เมื่อหน้าเราเฝ้ามา
เอออันนั้นก็ได้ ตายอีหลีเนาะตายน้ำจ้อย
ไผ
ไป
อันนักร้องเนี่ยมากันนั่นตาย
ไหน
อันอยู่น้ำนกน้อยอันเนี้ยแบบเนี้ยกับมัน
สายน้ำ
ตายแล้วเขาฝากเขานั่นแล้ว
บักไหน
บักเสียงแบบที่แรกๆที่
มีหลายบัก
มีสองบักนึง
ทั้งลูกแพร่ทั้งไม้ไทยทั้งไฟไฟ
เออไม้ไทยไม้ไทย
ไหมไทยแม่นอยู่บ่
ตายแล้ว
เอาตาย
ตายแล้ว
เอา
แต่ตอนไหน
ตายแล้ว
ปลอมมาเนาะ
บ่แม่นดอกเขาอ่อน
เอา
ใส่ฮอดก็ลงเนาะเฮ็ดให้เบิ่งเด้
โอ้ยเขาเฮ็ดให้อยากดังซื่อๆ
อืม
ไม้ไทยเขาต้องไม้ไทยมั้ง
มันบ่แม่นดอก
อืม
ซุ่มเพจอันนั้น
ต้องไม้ไทยยังไง
อือเพจอันนั้นอยากได้ของเขาอยากได้ยอดวิวเขาไปตัวว่าผู้นั้นผู้นี้
พวกเว็บพนันหมด
อ่า
ไม้ไทยตายแล้วเขาบอก
ไม้ไทยนั่นนี่นั่นน่ะ
บ่บ่
เขาเรื่องมาหลายคน
ลูกชายเราก็ลงเฟซเท่านั้นตัว
แหลมอัน
ข่อยเป็นเพจ
แหลมสู้แหลมก็ไปนะ
ข่อยเป็นกะกะสร้างข่อยเป็นเพจหมอลำนี่ผู้ใดลงหยังเขาสิเห็นเบิด
ตั้งแล้วสู้แหลมก็ไปแล้วโอ้ยบ่น่าสิตายเร็วปานนี้
เออเขาเอา ข่าวอีหยังมาลงทั่วทิศทั่วแดน
บ่น่าสิตายเร็วปานนี้ก็ยังว่าสู้แหลม
เขาอยากได้ยอดวิว
แต่งพวกเว็บพนัน
เออพวกเว็บนั่นละเขาอยากได้ยอดวิว
แล้วได้แล้วเอามีฮอนรถแห่พุ่นเนาะ
สองหกเจ็ดห้าป่ะ
เปิดตึมตึมตึมไป
ฮะ สองหกเจ็ดห้า
มันไปอยู่ไสล่ะมันคือนานเห็นแท้
ออกจากนั้น เมตรสี่สิบ
เสียงคักเสียงแหน่แหล้วจั่งซั้นตั่ว
อ๋อต้องอยู่ เดี๋ยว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 
มันบ่แม่นดิแต่ยังว่า
เบิ่งไปลักหนึ่ง
มันบ่
ดึงจากนั้นสี่เมตรสี่สิบ เดี๋ยวจะดึงมาอีกเมตรสี่สิบ
ข่อยว่ามันสิอยู่พี่เดี๋ยวนี้หลักมันน่ะ
บอกมันมีสองหลักอยู่ผมบ่รู้ว่าหลักได้หลักในตัวนั้น เพราะมันมีสองหลักอยู่หั่น
เอ้
เมื่อยเมื่อยที่คนหลายแล้วไหน
ต้องเบิ่งเบื่อหลักก็จังได้
เออทุกคนเมื่อย
คนบอกโจ๊กบ่คือ
บ่จักหม้องสิไป
ข่อยคิดว่ามันอยู่นี่เพราะว่าข่อยเคยเห็นอยู่แหมมันบ่ได้ไปอยู่ในพุ่นมันมันอยู่วางนี่ตะกี้มันมีกกจำปาอยู่นี่
นี่แหม คือมีหลักอันแก่นอยู่
แต่หลักอยู่บนเนาะ
เออจังว่าหลักแกน
นี่ คือมีหลักแก่นอยู่นี่
ดึงจากหันมาเนี่ยเมตรสี่สิบ
อยู่นี่
หาเบิ่งหลอย
หลักแก่นเก่าอยู่นี่
ตรงนี้มันบ่ได้เบิ่งเบื่อหลักมัน
เอ้นั่นแล้ว ให้เบิ่งเบอร์หลักมันสิเห็นอยู่เดี๋ยวนี้
มันจะมีสองหลักอยู่หั่น เอาเสียมไปหาเพิ่นนะครับ
เสียมอยู่ไสล่ะบัด
เด้เด้เด้
เมตรสี่สิบ
ก็รอเด้อ
ไปประตูเอาไปเอา
เอาท่งไปปักน้ำเด้อน้ำเพิ่น
เอาเอาลักลักนี่แล้วอยู่หั่นลักทุ่ง
เห็นแล้วบ่ เอาเสียมครับเสียมไปหาเพิ่น
ต้องหาลักนั่นสิคนโอ้ลัก
เนี่ย
หนึ่งสี่ หนึ่งสี่สี่ศูนย์
สี่
นี่มันต้องอยู่พี่บ่ได้ไปอยู่ในพุ่นเอามา
มาพูดแล้วอยู่แล้วเนี่ย
แล้วแล้วมันก็บ่ได้อยู่ลึกปานใดเดิตะกี้เห็นอยู่
โอ้ หาครับเอาเลยรวมเลย
มันก็สิเลิกตอนมันเขามาถมที่นี่ตั่ว เขาเอาขี้หินใส่
ผมจะรอบแล้วคุณ
อันเดียวแต่เพิ่นเอามาใส่แล้วนี่ล่ะ
ฮะอยู่รถป่ะ อยู่รถแก แต่ว่าเห็นอยู่ โอ้บ่ มันอยู่นี่เนาะ
นี่ดินเก่ามันหันนี่ล่ะดินดำๆนี่ผมบ่หลายดอกมันต้องอยู่วางๆนี่ล่ะ
<laughs> เป็นตามีเห็ดแถมาถ้าแม่สิพาไปเก็บเห็ด ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชม ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะ
เดี๋ยวให้เพิ่นดึงมากกว่านั้นให้เพิ่นดึงอันทางนั้นมากกว่า
บ้านห่างๆ <laughs> สมบัติก็น่าเห็นแท้ พี่ไทยของเจ้านี่สุดยอดเลยเด้อ บ้านห่างๆ เป็นแต่มีงูอย่างนี้เด้บ้านข่อย คืนบาปพรหมพิรามพุ่นเด้ <laughs> สาว อึ้งแม่บ้าน บ่าวเล็กพาแซ่บ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณจ้า ขอบคุณทุกๆทุกคน ขอบคุณบีไทย ไล่สด ของอันเสียงเจ้า เขาเจ้าไล่ไปแล้วไหมกลุ่มปิดเขาเจ้าไหม เธอรู้หรือเปล่า พี่ไทยวันหลังจะพาไปถ่ายคลิป ของ เสียงแก้ว เบิ่งให้หลายๆเนี่ยได้ยูทูบเบอร์ใส่แห้ง ใครอยากกินมะม่วงอยากกินมะพร้าวก็มา บ้านแอน ชาแนล
เอาจักตัวสามตัวบ่ สามตัวเนาะ เอามาเป็นลำโพง
ไม่มีไม่มีไม่มีหรอกนะ อยู่แดน
เอาเอาสามตัว
หัวใจแทบบ้า บัดนี้ ให้เธอ ฉัน มันเข้าไปข้างในโพดบ่หรือตรงตรงแล้วไปนี่
อันนี้ของยายบ่
ของข่อยนี่ล่ะ
เออของเจ้าไปพี่ บ่แม่นมาฮอดพี่ดิไปพี่
หนึ่งสี่สี่ศูนย์
หนึ่งสี่สี่ศูนย์
ฝากดูด้วยนะ มะม่วง
มันจะอยู่เลิกคือกันเลิกกัน
ขนาดเดิม ตรงนี้แล้ว
พอปีนั้น สามเก้าสี่ศูนย์นั่นยายผมมันบ่
หิวน้ำ
เออ ขอกิน ขอกินนะครับเรานี่มาจากข้างในเรา ล่างก็มา
บ่เราจะของแต่
มันดีขึ้นบ่ ดีขึ้นดิ
เฮ็ดใหม่ติ
ตัวกวงนั่นขึ้นมาหน่อย
เออสินะกัดแขวกัดข้างใส่ก็คืออยู่
ต้องแห้ง จบกันแห้ง ต้องแห้งไว้
มันสิเป็นนี่ดอกแต่ว่ามัน
มันสิอยู่เลย
โอ้ยดินเก่าหูติดไปแล้ว
ขนาดดินเข้านี่ยังขุดลงที่นี้
ตั้งแต่ตรงนั้นไงยังขึ้น
เธอรู้หรือเปล่า
เมื่อไหร่สอน
หมดหายบ่ หายไปไสบุ ลองไล่เบิ่งลองไล่เบิ่ง
แล้วจับ
บ่เคยไล่จักเที่ยพี่ไทย
เปิดกว้างๆนี่เดียวดินออกได้
ลองไล่ลองไลฟ์สดเบิ่ง ไลฟ์สด YouTube เบิ่ง ได้เป็นหลักฐานพยาน <laughs> มันหายไปไส ผัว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 
ว้ายก็เบิ่งแต่อัน นั่นแหน่ เบิ่งแต่ พื้นเก่ามันนี่
ไม่ใช่ต้องรื้อบ้านบ่ซั้น <laughs> รื้อก็สิเฮ็ดจั่งใดล่ะจ้า
เบิดเอ่อรถจักอัน
อือ
หาที่รถ คนดีเลย คนดีเลย
ก็ให้กำลังใจกันแหน่ตั่วเนาะ
โอ้ยยัง
ออกกว้างหน่อย
ตัวเรากว้าง
ขอบคุณ เอฟ ซี
สามสิบ
ทุกๆคนนะจ้า บ่ว่า เอฟ ซี น้องไดมอนด์บ่ว่า เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี ทุกๆคน
ผม
ประเทศโต
ขาคุณหนู
ป่าอีหยังบุขุดออกรถขุดดินออกก่อน
มันขาตัวคุณใต้หรอคุณหนู
ของโบราณมาเที่ยง ระวังเด้อไอ้ มันเนียนเป็นก็ยังตีกันนิ่ม
นะ มันมักมันยาก
ก็อยู่ใต้ถุนบ้านว่าซั่น บ่มีใต้ถุนบ้านแหม หั้นเด้เจ้าของเพิ่นน่ะเพิ่นเอามาเสี่ยงไว้นี่ว่าซั่น แล้วบัดนี้เพิ่นลืม ทองบาทหนึ่ง เพิ่นเสี่ยงผัวเพิ่นไว้
หาตัวใครเจ้า
แห้งแบบนึงว่าคนนั้น
คนคนไฟเนาะ ถอดท่องนี่ข้อต้องทำดูมึงอันนี้ดิ
อันเจ้าของ บ้านข้อยเป็นบ้านโบราณเด้
ผมยันขี้มาเดี๋ยวต้องคน
โอ้ยมันเลิกเนาะ
เปลี่ยนเยอะพ่อเปลี่ยน
เห็นแล้วว่าตัวมีหน่อย
อืม
แต่ทีเลยไปแฮมไป ไปงานตรงการกินเบียร์ก็ในมาตามขวดเดียวกระบวนของมัน
โอ้ย
อืม
ทำไมเบาแม่ง รถไปกินนี่ก็เต็มที่อยู่เรื่อยๆดี
ลองงมๆเศร้าๆที่นี่พี่ไทย <laughs> เดี๋ยวต้องไปเทรนกับพี่ไทยไหมล่ะ ไลฟ์สดนี่ เบิ่งดูบ้านข่อยเป็นแต่มีงูใหญ่บ่
เอาอย่างกันบ่ตามหมวกกันน็อก
คืนบาปผมพิรามพุ่นน่ะ
เอาออกดีแบบข้างไว้หัน
น่ากลัวเป็นตาย้านตื่นเต้น
ไหลลงใส่ลูกบู ถ้าจะไปหาหมออีกง่ายที่ ไม่สูงยังกระโดดเลย
มีแต่บิน
กีดนี่ ห้องของห้องเลย ปุ่น ไหนตัว
ไปต้อง
ขายอ้อได้จักร้อยล้านแล้ว
ไปแล้วเนาะ ลงเรือทำเหมือนกันแล้ว ไม่ได้ไม่ได้
โอ้ยแอนก็สิไปยกมือเลยเนาะ
ไปตากฝนวันนี้ไม่ได้ไปวันนี้
อ๋อ
ฝนตกค่ำเลย
ขายอ้อได้จักร้อยล้านแล้ว
ลืมข้าวลืมข้าว
เออพี่ไทยมื้อวันอาทิตย์หั่นบอสโจมาอั่น เซ็นทรัลบ่
ไปไปบ้านเขาลง
ไปซุมื้อเนาะเจ้าเนาะ ขอ ขอตัวเด้อทำงานว่าซั่นโอเค ขอตัวไปขายของก่อน
ผมดูเกียร์เลยไม่ได้ขาย
จำนะครับ จับ
มันจกๆมาอย่างนี้
เสียมนะ
อืม แม่นนะซ่าน โอ้ย ก็ไปส่วนแอนเนาะวันอาทิตย์ เอ้ยไปส่วนมือ คนหน่อยเนาะคนหลายก็ไปส่วนแหน่เห็นว่าก็ได้ <laughs>
ก็ยังมาถึง
พี่ไทยไปขายของใส่มือนี่ โอ้ยไม่เห็นแล้ว ไม่เจอไม่เจอไม่เจอ อืม
มีจุบบ่ก่อน
อยู่หน้า
ถ้าบอกจบได้หายากอยู่
เอาไว้หน้า
มีจุบบ่ไว้หน้าบ่
ไว้หน้าบ่ได้มาก
อาจจะมี บางทีฉันดูสับสน มีใครบ้างไหมที่คน พี่ไทยแค่นี้ก่อนเด้อแอนลองเฮ็ดซื่อๆสิไปเรียนใหม่กับพี่ไทยก่อน อืม
จะคือหาตัวได้ดีเลย
บ่ดีพอเขาเบานะบัดเนี้ยเขาก็เหยียบสักคักมา
อืม
สมมุติว่าสิแตกเตะที่เขา